ครับ นี่ก็มานอนเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล2 เดือนจะเพิ่มเลือดครั้งหนึ่ง ก็เลยมานอนเฝ้าแกตั้งแต่ทุ่ม2 ทุ่ม ถึงพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าตี 5ก็ออกมาวิ่ง เคยวิ่ง ตอนนี้มาวิ่งอยู่ที่ ลืออำนาจ จากโรงพยาบาลมาสี่แยกลืออำนาจก็2 กิโล ไปกลับก็4 กิโล พิกัดที่ลืออำนาจครับสี่แยกลืออำนาจ จากบ้านมา10 กิโล บ้านไปอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ เนื่องจากที่จะได้มาวิ่งอยู่ ลืออำนาจตอนเช้านี้คือเมื่อคืนนี้มานอนเฝ้าแม่ แม่อายุ ก็เหลืออยู่ประมาณ ปีหนึ่งก็90 ปี ต้องเพิ่มเลือดให้แก ทุกๆ2 เดือน ลูกหลานก็จะมาบริจาคเลือดให้ แต่ถ้าคนละกรุ๊ปก็ต้องเอาไปไว้ที่คลังจังหวัดอำนาจเจริญเอาเลือดของลูกหลานไว้ที่คลังอำนาจเจริญแล้วก็จะเอาเลือดคนเดียวที่กองกลาง คลังอำนาจเจริญมาให้แม่ ทำประจำอย่างนี้ตลอดไป ครับ ก็มีอะไรมีทักทายเพื่อน เช้านี้วิ่งอยู่ที่เรืออำนาจครับ ขอบคุณมากที่เพื่อนๆมา สะพายกดไลค์กดแชร์เข้ามาดู TFC เขาก็ชาลี ครับ คิดว่าพรุ่งนี้เช้า ไม่ใช่พูดผิดคิดว่าประมาณ10 โมง10 โมงก็จะได้กลับแล้ว เขาให้นอนวัดหนึ่งกับคืนหนึ่ง ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆที่เข้าชมก็จะ ครับทีนี้อยู่แยกลืออำนาจครับ นี่คือพิกัด ลืออำนาจแต่ตอนนี้ จะยาก จะห่างจากสี่แยกมาประมาณ500 เมตร ก็จะวิ่งกลับไปที่โรงพยาบาลอย่างเก่า ครับ อันนี้คือพิกัด ทางเข้า มาจากอำนาจเจริญจะไป อุบลราชธานี กิโลเมตรที่21ลืออำนาจก็จะเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอพนา ทางถนนเส้นโท อำเภอพนาที่ ก็กิโลเมตรจาก ลืออำนาจกิโลเมตรที่1ถึงกิโลเมตรที่9บ้านกุงชัยก็ พิกัดร้านของลูกสาวพ่อจรีร้านต้นจีกอาหารตามสั่ง